สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวกล้องที่ประมูลมาจากซิลินโดครับ เป็นกล้องคาเมล่า สำหรับกล้องการ บ่บุบบ่หยังครับ ถือว่าการขนส่งเขาดีอยู่ ผมเห็นทีแรกมันก็บ่กล้ารับปานใดครับ ผมย้านมันเป็นชั้นวางโทรศัพท์ บัดเที่ยอ่านเบิ่งข้างกล่อง อ้อ มันเป็นไอ้นั่น มันเป็นกล่องรีไซเคิล ก็มันสามารถมาตัดเป็นชั้นวางโทรศัพท์ได้ครับ ตามที่เขาเขียนบอกนี่ครับ เราก็ เราก็ตัดตามขั้นตอนเข้าไปครับ ลองเปิดเบิ่งกล่องมันก่อนทีนี้ นะครับ เปิดมาก็จะเป็นกล่องคาเมล่าสิครับ ด้านข้างมันก็เป็นรูปกล้องเป็นนั่น เดี๋ยวตัวนี้มันก็จะบอกวิธีการติดใส่หมวกครับ ติดใส่หมวก ติดใส่แฮนด์รถ ฝั่งนี้นะ ครับ ตัวนี้เป็นสเปค เป็นความละเอียดของมันครับ ตัวนี้ เราลองมาเปิดเบิ่งข้างในกันครับบัดทีนี้ ครับ เปิดมาก็เป็นสภาพกล่องแบบนี้ นี่ครับ อันนี้เป็นตัวดีไซน์กับแฮนด์รถครับตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นพวกข้อต่อพวกนั้นมัน เดี๋ยวตัวนี้จะเป็นตัวดีไซน์กับหมวกครับ ติดใส่หมวกแล้วก็เอาขากล้องมันยึด สำหรับสายชาร์จก็ชาร์จใส่สายโทรศัพท์ครับ เขามีแต่สายมาให้ เป็นสาย ยู เอส บี มาให้ชาร์จใส่สายโทรศัพท์ก็ได้ครับตัวนี้นะ อันนี้จะเป็นคู่มือการใช้งานครับตัวนี้ เขาจะมีวิธีการวิธีบอกการประกอบ ว่าใส่ตัวใดตัวใดนะครับ ตามรูปที่เขาบอกนะครับ ลองมือของดูประเทศนี้ สำหรับหน้ากากตัวนี้จะเป็นหน้ากากกันน้ำครับ เขาว่ากันน้ำได้สามสิบเมตร หน้ากากที่เขาแถมมาให้นี้ จะจะแม่นหรือบ่ครับ <laughs> แต่ว่าก็ต้องลองกันเบิ่งต่อไป ทีนี้เราลองมาแกะเบิ่งข้างในกันครับ แกะเขาจะมีลูกศรบอกอยู่ครับ แกะตามลูกศรแล้วก็งัดขึ้นมาครับทีนี้ นี่ครับงัดออกมาแบบนี้ ลองมาแกะเบิ่งฐานข้างในมันเบิ่งครับประเทศนี้ครับ นี่ครับ งัดตามที่เขาบอกออกมานี่ มันจะเป็นตัวงัดอยู่นี่เขางัดออกมา แล้วก็ดึงตัวสีขาวนี่ออกมาครับ ฐานมันก็จะออกมาละนี่นี่ ตัวนี้จะเป็นฐานนะครับ ตัวนี้นะ
อืม
อืม
อัพแอร์ป๊าป๊า
ครับ เดี๋ยวป๊าป๊าจะมึงอัพแอร์
ฮะ
จะมึงอัพแอร์ป๊าป๊า นี่ครับลักษณะกล้อง ตัวนี้จะเป็นตัวชาร์จแบตครับตัวนี้นะ กับสองเสียบไอ้การ์ด ลองเปิดเครื่องเบิ่งครับทีนี้ ภาพขึ้นมาแล้ว
ฮะ ฮะ
นี่ครับ ลักษณะภาพมัน แต่ว่าแบตเบิดครับบ่ได้ชาร์จแบต ปกติแบตจะมันน่าจะพอเปิดลองเครื่องได้อยู่นะ แต่นี่แบตมันเบิด เดี๋ยวลองใส่หน้ากากตัวอีกตัวหนึ่งครับ ตัวที่เขาแถมมาให้ ใส่ถืออยู่บ่คือเขายากแท้เด้ ถืออยู่เนาะ
อืม
อืม ครับ ป๊าป๊าใส่ถืออยู่ นี่ครับ ตัวข้อต่อที่เขาแถมมาให้ มันก็จะหมุนใส่ตัวนี้ แล้ว แล้วก็เอาตัวที่ติดกับแฮนด์รถมาใส่กันครับ มันจะใส่แฮนด์รถอะไร อืม ขูดขาตา ตาไม่มันขูดเลย อืม เอาทางอื่นเข้า เอาทางอื่นเข้า มันจะขูดขา
อืม อืม
ตัวนี้ก็เป็นตัวอีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้เป็นตัวใส่หมวก เราประกอบตัวนี้แล้วเราก็เอาตัวที่ยึดใส่หมวกเข้าไปแล้วจั่ง นี่ครับลองประกอบครับ นี่
อัพเอป๊าป๊า
นี่ครับเราก็หมุนเข้ามันหมุนเข้ามันแน่นครับบัดทีนี้ นี่ครับตัวนี้เป็นตัวติดใส่หมวกตัวนี้ เอาตัวนี้มาติดใส่หมวกแล้วก็ ดันเข้าไปมันเข้าล็อกมันครับ
อัพเอป๊าป๊า
นี่ครับรูที่เรายึดกับน็อต ยึดน็อตใส่หมวก
อัพเอ
ลองซุบใส่เบิ่งครับ
ป๊า เอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งป๊าป๊าเฮ็ดนี่ก่อน
เอ
เฮ็ดนี่ป๊าป๊าเฮ็ดนี่ก่อนเดี๋ยวจั่งเบิ่ง
บงอัพเอป๊าป๊า บงอัพเอป๊าป๊า
ลองดันเข้าไปครับบัดทีนี้
อัพเอป๊าป๊า
ตัวนี้เราสามารถปรับขึ้นปรับลงได้ครับตัวนี้นะ นี่
อัพเอป๊าป๊า
เดี๋ยวใส่ไปแล้วจั่งมาลองเทสเบิ่งภาพครับว่าภาพมันสิชัดรึบ่ สำหรับใครที่เข้ามาติดตามเหมือนกัน กดไลก์กดแชร์ให้แหน่เด้อครับเด้อ ลองเปิดเบ็ดเบิ่งอีกรอบหนึ่งครับ นี่ แบตบ่เบิดอีหลีนี่
อัพเอป๊าป๊า
เดี๋ยวชาร์จแบตตัวนี้จั่งมาลองถ่ายเบิ่งครับ ว่าภาพมันสิชัดรึบ่ ตัวนี้ก็จะเป็นกล้องเป็นภาพที่ถ่ายจากกล้องถ่ายอยู่คุมื้อนี้ครับ เป็นภาพถ่ายจากกล้องตัวเก่าตัวนี้นะ สำหรับตัวนี้เป็นภาพถ่ายจากนี่นะครับ จากกล้องคาเมรากล้องที่ประมูลมา ภาพบ่ค่อยชัดครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้เด้อครับเด้อ สวัสดีครับ